สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกๆคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับครูอาร์มในแบบฝึกหัด DLTV วิชาคณิตศาสตร์นะ ในชุดที่ 8.7 นะครับ การอ่านแผนภูมิรูปวงกลมนะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับแผนภูมิรูปวงกลมกันนะครับ ก่อนจะชมคลิปสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องครูอาร์มนะครับ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ช่องครูอาร์มสอนคณิตศาสตร์ คุณครูก็จะมีคลิป DLTV ให้ดูในทุกๆวันเลยนะครับ โจทย์ให้เราพิจารณาแผนภูมิรูปวงกลมแล้วก็ตอบคำถามนะครับ ข้อ 1 จำนวนเปอร์เซ็นต์ของกีฬาที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ชอบเป็นอันดับที่ 1 จาก 5 ชนิดกีฬานะครับ แผนภูมิรูปวงกลมนี้แสดงกีฬาที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ชอบเป็นอันดับ 1 จาก 5 ชนิดกีฬาที่โรงเรียนเอี่ยมสะอาดสำรวจนะครับ ก็จะมีบาสเกตบอล 20% ว่ายน้ำ 25% ฟุตบอล 35% เทนนิส 5% แล้วก็วอลเลย์บอล 15% นะครับ โจทย์บอกว่าถ้านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ของโรงเรียนเอี่ยมสะอาดมีจำนวน 600 คน โจทย์ถามว่า นักเรียนที่ชอบฟุตบอลมากกว่านักเรียนที่ชอบบาสเกตบอลกี่คนนี่คือคำถามที่ 1 นะครับ คำถามที่ 2 ก็คือมีนักเรียนที่ชอบว่ายน้ำรวมกับนักเรียนที่ชอบเทนนิสกี่คนนะครับ มี 2 คำถาม ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องรู้ ก่อนว่าแต่ละชนิดเนี่ยมีจำนวนคนที่ชอบกี่คนนะครับ โจทย์ให้มาแล้วว่าทั้งหมดต้องรวมกันแล้วได้ 600 คนนะลูก มาคิดกันนะครับ นักเรียนที่ชอบบาสเกตบอลนะครับ บาสเกตบอลมี 20% ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็คือเศษ 20 ส่วน 100 คูณด้วยจำนวนทั้งหมดนะครับ ก็คือ 600 หาคำตอบออกมานะครับ 0 ตัด 0 0 ตัด 0 เพราะฉะนั้น 20 คูณ 6 ได้ 120 คนนะครับ บาสเกตบอลไปแล้ว ต่อไปก็เป็นกีฬาว่ายน้ำ 25% นะครับ นักเรียนที่ชอบว่ายน้ำ นะ 25% ก็คือเศษ 25 ส่วน 100 นะครับ คูณด้วยจำนวนทั้งหมด 600 คน 0 ตัด 0 0 ตัด 0 นะครับ เหลือ 25 คูณ 6 ได้ 150 คน 2 กีฬาแล้ว ต่อไปชนิดที่ 3 คือฟุตบอลนะครับ นักเรียนที่ชอบฟุตบอล นะฟุตบอลมี 35% นะครับ คือเศษ 35 ส่วน 100 คูณด้วย 600 นะครับ 0 ตัด 0 0 ตัด 0 35 คูณ 6 ได้ 210 คน ต่อไปกีฬาเทนนิส นักเรียนที่ชอบกีฬาเทนนิสนะครับ มี 5% นะ 5 ส่วน 100 คูณ 600 0 ตัด 0 0 ตัด 0 นะครับ 5 คูณ 6 เป็น 30 คน สิ่งที่โจทย์ถามคำถามแรกเลยนี่ อันที่ 1 นะครับ นักเรียนที่ชอบฟุตบอลมากกว่านักเรียนที่ชอบบาสเกตบอลกี่คนนะครับ เขียนเลย ดังนั้น นักเรียนที่ชอบฟุตบอล มากกว่า นักเรียนที่ชอบบาสเกตบอล นะ ก็เอา 210 นะครับ ซึ่งเป็นฟุตบอลเนี่ย เห็นไหม 210 ลบด้วยบาสเกตบอลนะครับ อันแรก 120 นะ ได้คำตอบก็คือ 90 คนนะครับ ต่อไปคำถามที่ 2 มีนักเรียนที่ชอบว่ายน้ำรวมกับเทนนิสกี่คน เขียนไปเลยนักเรียนที่ชอบว่ายน้ำ รวมกับ นักเรียนที่ชอบเทนนิส นะคำว่ารวมก็คือเอามาบวกใช่ไหมครับ ว่ายน้ำ150 คนบวกกับนักเรียนที่ชอบเทนนิส 30 คน คำตอบก็คือ 180 คนนะครับ เสร็จเรียบร้อยในข้อที่ 1 ต่อไปข้อ 2 นะครับ เปอร์เซ็นต์น้ำหนักของส่วนผสมการทำเค้กกล้วยหอมนะครับนะก็จะแบ่งเป็น 5 ส่วนนะครับ ก็จะมีเนยสด น้ำตาลทราย ไข่ไก่ แป้งสาลี แล้วก็กล้วยหอมนะครับ โจทย์บอกว่าในการทำเค้กกล้วยหอม 2 ปอนด์จะต้องใช้ส่วนผสมทั้งหมดหนัก 3,000 กรัม และอภิรดาต้องการทำเค้กกล้วยหอมขนาด 2 ปอนด์จำนวน 2 ก้อนนะครับ โจทย์ถามว่าอภิรดาจะต้องใช้เนยสดกี่กรัม แล้วก็แป้งสาลีรวมกับกล้วยหอมทั้งหมดกี่กรัมนะครับ มี 2 คำถาม เราเขียนก่อนเลย เค้กกล้วยหอม 2 ปอนด์ ใช้ส่วนผสมทั้งหมด 3,000 กรัม นะเพราะฉะนั้นถ้าใช้ 2 ก้อนนะครับ 2 ก้อน เพราะฉะนั้นนำ 3,000 คูณ 2 ใช่ไหม เขียนเลยนะครับ ถ้าเค้กกล้วยหอม 2 ก้อน นะจะต้องใช้ส่วนผสมทั้งหมด ก็นำ 3,000 คูณ 2 ได้ 6,000 กรัมนะครับ เนยสด 20% นะลูก โจทย์กำลังถามหาเนยสดใช่ไหม เพราะเขาถามอภิรดาจะต้องใช้เนยสดกี่กรัมนะครับ เขียนเลย เนยสด 20% ของน้ำหนักรวมของส่วนผสมทั้งหมดนะครับ นะส่วนผสมทั้งหมดก็คือ 6,000 กรัมใช่ไหม 20% ก็คือ 20 ส่วน 100 นะครับ คูณด้วยส่วนผสมทั้งหมด 6,000 กรัม 0 ตัด 0 0 ตัด 0 นะครับ เหลือเป็น 20 คูณกับ 60 นะได้ 1,200 กรัม นะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้เนยสด 1,200 กรัมนะครับ ต่อไปแป้งสาลีรวมกับกล้วยหอม นะเท่ากับ 26.7 นะครับ บวกกับกล้วยหอม 23.3% ใช่ไหม เพราะฉะนั้นได้ทั้งหมด 50% นะครับ แป้งสาลีรวมกับกล้วยหอม 50% อภิรดาต้องใช้แป้งสาลีรวมกับกล้วยหอมเท่าไหร่นะครับ เขียนลงไป อภิรดาต้องใช้แป้งสาลีรวมกับกล้วยหอมก็คือ 50% ใช่ไหม 50 ส่วน 100 คูณด้วย 6,000 นะครับ เห็นไหมง่ายมากเลย 0 ตัด 0 0 ตัด 0 นะครับ เหลือเป็น 50 คูณกับ 60 นะได้ 3,000 กรัมนะครับ เท่ากับ 3,000 กรัม นะโอเค เรียบร้อยในข้อที่ 2 นะครับต่อไปข้อ 3 นะครับ ปริมาณน้ำในเขื่อนต่างๆของภาคใต้ วันที่ 18 ธันวาคม 2562 นะครับนะ ในแผนภูมิรูปวงกลมก็จะแบ่งเป็น 4 ส่วนนะครับ โดยส่วนที่มากที่สุดเลยก็คือ 69% นะครับ เขื่อนรัชประภานะลูก โจทย์บอกต่อไปอีกว่านะครับ ถ้าปริมาณรวมของน้ำในเขื่อนต่างๆของภาคใต้เนี่ย เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 62 เท่ากับ 5,490 ล้านลูกบาศก์เมตร โจทย์ถามว่าเขื่อนรัชประภามีปริมาณน้ำในเขื่อนมากกว่าปริมาณน้ำของเขื่อนทั้ง 3 รวมกันเท่าไหร่นะครับ นี่ ก็คือสีฟ้าเนี่ยนะครับ สีฟ้าเนี่ยมากกว่าทั้ง 3 อันเนี้ยรวมกันเท่าไหร่ นำมาบวกกันนะครับ เขียนเลย ปริมาณน้ำในเขื่อนรัชประภา 69% ใช่ไหมครับ ก็คือ 69 ส่วน 100 คูณด้วยปริมาณน้ำทั้งหมดนะลูกก็คือ 5,490 นะครับ คำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลขนะ ก็จะได้คำตอบก็คือ 3,788.1 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ นี่คือหน่วยนะ ทีนี้หาทั้ง 3 เขื่อนรวมกันนะครับ ทั้ง 3 เขื่อนมีอะไรบ้าง ก็คือมีเขื่อนปราณบุรี 5% เขื่อนแก่งกระจาน 8% แล้วก็เขื่อนบางลาง 18% นะครับ หนูเอามาบวกกันเลย เขียนเลยครับ ปริมาณน้ำในเขื่อนทั้ง 3 นะก็คือจะมี เขื่อนปราณบุรี 5% ใช่ไหมครับไปรวมกับเขื่อนแก่งกระจาน 8% เมื่อกี้สุดท้ายก็คือ เขื่อนบางลางนะครับ 18% หนูก็บวกรวมกันจะได้ 31% นะครับเพราะฉะนั้นหามาเลยนะครับปริมาณน้ำในเขื่อนทั้ง3รวมกันเท่าไหร่นะครับเขียนมาก่อน ปริมาณน้ำในเขื่อนทั้ง3ก็คือ31ส่วน100ใช่ไหมครับคูณด้วยปริมาณน้ำทั้งหมด 5,490 นะไปคำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลขก็จะได้คำตอบคือ 1,701 นะครับ.9 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ทีนี้หาผลต่างใช่ไหมเพราะว่าโจทย์เราหาว่ามากกว่ากันอยู่เท่าไหร่นะครับเขียนเลย ดังนั้น ปริมาณน้ำในเขื่อนรัชประภา มากกว่านะครับ ปริมาณน้ำในเขื่อนทั้ง3นะเท่ากับนะครับ นำ 3,788.1 เป็นตัวตั้ง ลบด้วยที่เราหามาเมื่อกี้นะครับ 1,701.9 ได้คำตอบก็คือ 2,086.2 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ เสร็จเรียบร้อยในข้อที่3นะ จบกันไปแล้วนะครับกับแบบฝึกหัดในชุดที่ 8.7 นะครับ นะสำหรับครั้งต่อไปก็จะเป็นแบบฝึกหัดในชุดที่ 8.8 นะครับซึ่งเป็นแบบฝึกหัดสุดท้ายของเทอมนี้แล้วนะครับนะเดี๋ยวเรามาติดตามและพบกันในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้คุณครูต้องลากันไปก่อนแล้วนะสวัสดีครับ